สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมปู ไซม่อนนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนมา วัด GPS คันนี้ดูนะว่ามัน จะได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะไป ที่ทางกันเลยครับผม ไป ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงถนนใหญ่แล้วนะ เดี๋ยว ผมจะขับไปทางที่ผมจะวิ่งก่อน นี่ผมมาพากเอาทีหลังนะครับคือ ตอนถ่ายลมเสียงลมมันแรงมากไม่ได้ยิน นี่ครับออกไปแล้ว ก็จะสั่นนิดหน่อยนะ ไม่นิดหน่อยแล้วมากเลย มาดูกันมันจะได้เท่าไหร่นะ น้ำไม้ก็ตายนะ นี่เราออกตัวตรงนี้ ไป โคตรสายเลยทุกคน กล้องสั่นจัด GPS ก็จะขึ้นไม่พร้อมกันกับภาพเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผม วิ่ง2รอบ รอบแรก ถ่ายภาพรอบที่2จับ GPS คือผมใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวครับ สั่นเนี่ยกับจะลงคลอง ตอนนี้ผมเก็บตังค์ซื้อกล้องอยู่นะครับผม หยิบเค ได้อยู่ได้อยู่ ภาพสั่น โคตรสั่นเลย ครับผม เนี่ยครับ ก็ top speed ก็ได้ 107.94 เอ้ยไม่ใช่ 107 กว่า นั่นแหละ สเต็ปรถนี่ก็ ลูก53นะทุกคน ลูก53มีท่อหมก แล้วก็มีคาบูแดดนะครับ ชุดข้างไม่ได้ไหลนะครับ ปลายมันเลยไม่ค่อยไหล คลิปต่อไปนะครับผม คือผมได้สั่งแคมไปแล้วตอนนี้ ผมสั่งเป็นแคมของ ช่างม่อนของแพรนะครับผม แล้วผมจะมาถ่ายให้ดูว่า ใส่แคมแล้วมันจะวิ่งกว่าเดิม หรือเปล่า รอติดตามนะครับผม เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ จะหมั่นลงคลิปนะครับ บ๊ายบาย